เราคือพระบุตร และเราเป็นเจ้านายของแสงสว่าง เมื่อเราแจ้งตน จดจำได้ เราได้ช่วยผู้อื่นให้จดจำตนเองอันศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกัน เราจะเลือกเป็นใคร ในสถานการณ์นั้นๆเพื่อให้พระเจ้าปรากฏกาย หากเรายังเจ็บปวดนั่นคืออัตตาตัวตนในแมทริกซ์มายาเมื่อฉันถอนตัวตน ออกจากอดีตและอนาคต ทุกสิ่งจะแปรเปลี่ยน เมื่อเงาอดีตหายวับไปฉับพลันแสงเดิมเปล่งประกายในทันที มันจะเปลี่ยนด้วยคลื่นพลังงานเดิม ได้ปรากฏขึ้นเหนือข้อจำกัด ไม่เหลือตัวตนของฉัน ในการตัดสินใคร การเห็นที่แท้จริงคือเห็นพลังงานที่ยังติดขัดข้องคาจากการต่อต้านเพียงหยุดลงณตรงกลางใจคือพื้นที่อันนิรันดร์ เมื่อตื่นขึ้นจึงมองทะลุเงาของภาพลวงตาจนไม่เหลือสิ่งใด อำพราง ที่สุดแล้วฉันได้รู้ความจริง ไม่มีสิ่งใดอยู่ภายนอกฉันเลย ไม่มีการควบคุมฉันสมบูรณ์แบบเสมอมา และฉันเป็นอิสระตลอดไป ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันถึงที่นี่แล้ว ฉันจดจำได้แล้วว่าฉันเป็นใคร และใครคนนั้นไม่ได้ออกเดินทางแต่แรกในพื้นที่แห่งนี้ฉันคงดำรงอยู่เสมอในความเป็นนิรันดร์